สองเดือนน่ะ
ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า
คนย่ายทองเลื่อนแล้วก็โอ้ยอ่อนซ้อนเล่าเด้นั่น
บ่เห็นพี่
คุณแม่ทองเลื่อนน่ะหกสิบกว่าแล้วเด้เนาะแล้วแกยังฟิตปังอยู่เลยคุณแม่ทองเลื่อนงามน่ะ เออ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 จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวไปถึง
เออ พร้อมแล้วพร้อมแล้วบางหันว่าท่านพร้อมปานไหนบัดนี้พร้อมแล้วบัดนี้จับท่าได้แล้ว
แท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแข็งรอหากบ่เห็นพัดมาพอ
เออเออ จ้ะ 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 ฮิว
มารอไอ้น้องอยู่ข้างเด้งดึง
เออ เออเออเออ เอาเด็กๆครูให้พักผ่อนตามอัธยาศัยห้านาทีนะคะดื่มน้ำไปพักผ่อนยังไม่ต้องตากแดดเดี๋ยวคุณครูจะเรียกขึ้นสแตนนะคะ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
เออ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง จ้ะจ้ะจ้ะ อ่าสำหรับเชียร์ลีดเดอร์ช่วงพักนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับใครที่จะแสดงลีดก็ให้มาเตรียมที่ด้านข้างนะคะด้านข้างแจ้งเพลงแจ้งอะไรชัดเจน โดยจะเรียงลำดับตั้งแต่ สีชมพู สีน้ำเงิน สีแดงและสีม่วงลำดับสุดท้ายนะคะ ฟังเสียงประชาสัมพันธ์แล้วค่อยขึ้นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ จ้ะ จ้ะจ้ะ เออ
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเดี๋ยวไปทั้งชิงช้างก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแค้นจอลอหากบ่เห็นพัดมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้างเด้งดึง
จ้ะจ้ะอุ้ยเริ่มพร้อมกันแล้ววะนี่เอาเฮ็ดแห้งๆแห้งๆเออ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
จ้ะจ้ะเออเออมีแต่ผู้หุ่นดีๆเนาะแม่บ้านหมู่สิบเอ็ดกับหมู่สิบสี่น่ะเออเออจ้ะจ้ะ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้าง
ไปเต้นหน้าห้านดูดีๆก็เลยคล่อง จ้ะจ้ะ
ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วโอ้ยคู่แล้วคู่แล้วใจเลยแปรเอาให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย
จ้ะ ท่านผอโรงเรียนอดีตท่านผอโรงเรียนพันดอนพิทยาค่ะมาร่วมงานขอกล่าวสวัสดีนะคะ ยังรูปหล่อเหมือนเดิมค่ะท่าน อ่ามีอีกเพลงหนึ่งค่ะอีกเพลงหนึ่งนะคะ บ่ท่านได้เหงื่อออกดอกอุยตายคือเศร้าหับงับแล้วนี่ ว้ายปานนั้นบ่เอาสองเพลงเด้อว่าท่านบอกคู่จริงน่ะคือจังเศร้าแล้วบัดนี้ตายตายอดเอาเด้อห้ามเป็นลมเด้อดำหน้าเมื่อยก็นี่อีกเออเออ จ้า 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 เออเออ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
เออ จ้า
แต่กิ่งก้านใบทางเร่งลม
นั่น โอ้ยสมันจากการสื่อสุคนจ้ายายล่องกับผู้งาม ยายออกกับผู้งาม พูดย่าแม่อดีตย่าแม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดไปปื้ยส่งแขกเขียว จ้า จ้า บ่มีเท่าได้รุ่นนี้สี่หกสิบกับพ่อยาน จ้า เออ เออ อ่านะคะอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านสอบตท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันของตำบลพังงูนะคะมามาสุนาสุตาเห็นมัดสุคน นะขอบคุณมากๆที่เห็นความสำคัญของการแข่งขันให้ลูกหลานนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่บ้านก็มีลูกมีหลานมาเรียนที่นี่นะคะเมื่อนี่แม่มาเต้นให้ลูกเบิ้งก้อนมือนี่จังน้อยลูกค่อยสิเต้น จ้า จ้า อ่าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังชุมชนใกล้เคียงนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของพิธีเปิดอยู่นะคะก็มาร่วมงานนะคะ มาชมมาเชียร์ลูกๆของท่านได้นะคะมาที่กองอำนวยการเลยค่ะ มาพบปะสังสรรค์กันที่กองอำนวยการเลยนะคะ อายิ้มน้ำแน่นะยิ้มน้ำแน่ยานาบูเลยเงือ เศร้าแล้วเศร้าแล้วยิ้มพร้อมนั่นละ ปุ่นยายทองเลือดแล้วสิเจ็ดสิบแบบนี้นะเดี๋ยวเบิ่งเล่านั่น เล่ายังเปียดขนาด จ้า จ้า
ว่ามันไปใส่
เออเออ
ลูกของเขาเลย
จ้า ผู้ใดอารมณ์ดีผู้ใดมีจิตแจ่มใสผู้นั้นสิบ่เฒ่าไว้ค่ะ